เห็ดสำพานค่ะพี่น้อง มักหลายค่ะพี่ เห็ดสำพานกับเห็ดผึ้งค่ะ สวัสดีค่ะ มา มาค่ะพี่น้อง เมนูแซ่บๆมาอีกแล้วค่ะ แกงเห็ดค่ะพี่น้อง แกงเห็ดป่ารวมค่ะ มื้อนี้เอาใหม่ค่ะ มื้อนั้นอัดแล้วแล้วบ่มีเสียงนะคะ ไมค์แบตหมด <laughs> มื้อนี้เอาใหม่ค่ะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวคือเก่าค่ะ นี่ค่ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แล้วก็แจ่วค่ะพี่น้อง แจ่วปลากระดี่คือกันค่ะ อันที่พิมเอามาแบบนี้เลยเพราะว่าอยากให้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ กระปุกละ 10 บาท อันเป็นแบบพริกป่นค่ะ อันนี้เป็นแบบพริกป่นนะคะ คั่วใหม่ๆหอมๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ 10 บาทค่ะ มา มาค่ะพี่น้อง คุ้ยแจ่วลง แซ่บค่ะ แกงเห็ดกำลังฮ้อนๆค่ะ ซึ้งคักพี่น้อง แจ่วก็ได้ แม่ค้าบอกว่ารับประกันความเผ็ดว่าซั่น เผ็ดอีหลีค่ะ เห็ดสำพานค่ะพี่น้อง มักหลายค่ะพี่ เลิศคักค่ะ เป็นปลาร้าปลากระดี่นะคะ เพิ่นบอกว่าใส่ให้กระปุกละโต เพิ่นว่า <laughs> 10 บาทเนาะค่ะพี่น้อง ซุมื้อนี้ซื้อได้ก็ดีแล้วค่ะ มีขายก็ดีแล้ว เฮาตำเองกว่าสิได้กินเนาะค่ะเนาะ เลิศขนาด ลูกโดดก่อนค่ะพี่น้อง เห็ดสำพานกับเห็ดผึ้งค่ะ เริ่มเผ็ดแล้วค่ะพี่น้อง แจ่วก็เผ็ดอีหลี สมกับที่เพิ่นรับประกันครับความเผ็ดค่ะ ลูกโดดค่ะพี่น้อง พิมแกงใส่ใบส้มโมงค่ะพี่น้อง ใบส้มโมงและผักอีตู่ค่ะ สุดยอดความแซ่บค่ะ ปิดท้ายค่ะ เห็ดไข่ดอกตูมๆค่ะพี่น้อง แล้วก็เห็ดเผิ้งค่ะ สุดยอดค่ะ แซ่บแฮง ไปแล้วค่ะพี่น้อง แกงเห็ดรวมค่ะ แซ่บคักค่ะ ใส่ใบส้มโมงนะคะ แล้วก็ใส่ผักอีตู่หอมๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ฟ้าพิมพ์แหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ